สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่พี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เอมมี่จะมาอัปเดตรถกระบะตัวท็อปน่าใช้งานนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหา Toyota Revo นะคะเครื่องยนต์ 2.8 ตัว G นะคะเกียร์ออโต้ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะเพราะว่าคันนี้สวยงามมากๆค่ะ Toyota Revo 2.8G 4 ประตูออโต้นะคะคันนี้นะเป็นรถยนต์ เครื่องยนต์ 2008 นะคะดุดันน่าใช้งานแน่นอน คันนี้นะคะราคาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ 659,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะกับเลขไมล์ใช้งานไป 177,000 โลนะคะรถสเปคนี้บอกเลยนะคะว่าป้ายแดงเนี่ยล้านเลยนะคะ แตะล้านเลยนะตอนตกมาอยู่มือสองเนี่ยเหลือ 659,000 บาทนะคะเป็นรถจากหน่วยงานบริษัทใหญ่ๆนะคะการันตีเลยนะว่าไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักกับสีเกาไม้ไม่มีแน่นอนนะคะรับประกันได้เลยตรวจสอบเรารับยินดีนะคะรับผิดชอบให้กับลูกค้าเลยนะคะ คันนี้นะสีบรอนซ์เงินนะคะสีเดิมโรงงานเลยนะคะดวงไฟนะคะคู่หน้า นะไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ LED Daytime Running light สวยๆเลยนะคะกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่นะคะมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกโรงงานนะคะป้ายทะเบียน 6กไก่ชชิง 5349 กรุงเทพมหานครค่ะ ล้อแม็กอลลอยโรงงานขนาดใหญ่นะคะมาพร้อมกับตัวยางนะคะคันนี้ยางก็ นี่เลยนะดอกยังเหลือเยอะเลยนะ ให้ดูใกล้ๆกันเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะนะสำหรับตัวล้อแม็กไม่มีร่องรอยประวัติ ไม่มีร่องรอยการกินฟุตบาทนะคะ ยางปี 21 ทั้ง 4 เส้นเลย นะคะเครื่องยนต์ 2008 นะคะ กระจกพับเก็บปรับไฟฟ้าค่ะนะคะหุ้มด้วยกรอบโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวนะ ชมด้านในกันบ้างดีกว่าสำหรับด้านในคันนี้นะคะออปชันเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะคะสภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีร่องรอยการขาดยับยุ่ยไม่มีเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสีดำนะคะทรงสปอร์ตสุดเท่เลยนะคะ multifunction เต็มรูปแบบค่ะนะคะมาพร้อมกับตัว cruise control นะคะ นี่เลยกุญแจรีโมทอัจฉริยะค่ะนะคะปุ่ม Engine Start นะคะเลขไมล์ 177,560 กิโลนะคะ ฟังก์ชันคันนี้มี Navigator นะคะระบบทางแม่นยำเชื่อมต่อบลูทูธนะคะดูสื่อต่างๆ ออปชั่นต่างๆ ได้เลยนะคะค่อนข้างให้มาเยอะเลยนะออปชั่นคันนี้นะคะ แอร์ออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ สวยงามมากๆนะคะบอกเลยว่าคันนี้สวยงามมากๆค่ะ ราคาดีด้วยนะ 659,000 บาทนะคะ Toyota Revo 2.8G นะคะ ปี 17 นะคะ สวยงามค่ะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้นะมีแอร์นะคะให้ด้วย2ช่องนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะเรื่องความเย็น นะคะเบาะ สวยหมดเลยทุกเบาะนะคะไม่มีร่องรอยเบาะขาดนะคะใช้งานหนักไม่มีเลยนะคะบอกเลยนะว่าสภาพสวยมากๆเลยนะลูกค้ามาลองขับมาชมรถตัวจริงได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเสรีไทยนะคะมีนบุรีกรุงเทพค่ะ กันชนท้ายนะคะโครเมียมติดตั้งจากศูนย์โรงงานนะคะกันชนเดิม พร้อมกล้องถอยหลังโรงงานค่ะ ไฟเบรกดวงที่3นะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานสวยๆเลย แครี่บอยนะคะติดตั้งลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะใครที่ชอบรถ4ประตูแครี่บอยนะคันนี้สวยงามมากๆค่ะราคาดีด้วยนะคะ 659,000 บาทค่ะ ใครที่นะคะตามหาอยู่นะรีบเลยนะคะสเปค 2.8 หายากนะวันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ 2.8G นะคะ Toyota Revo นะคะ 2.8G ปี 17 เลขไมล์ 170,000 โลราคาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ 659,000 บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ดอกเบี้ย 2.79 ผ่อนนะคะอยู่ที่เดือนละ 12,000 บาทต่อเดือนนะคะรีบเลยนะคะติดต่อได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะเบอร์เมลอะไรก็ได้นะคะหรือว่าลิงก์ ID ไลน์ล่างใต้คลิปนะคะมีให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ